ดาวอังคารย้าย 26 มิถุนายนนี้ ส่งผลให้4ลัคนาราศีมงลง ลัคนาราศีเมษ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคุณ เมื่อย้ายมาเป็นเกษตร ทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ดี สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดี มีความคิดอ่านดีๆ มีพลังบวก มีความคิดก้าวไกล คุณทำอะไรช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภของคุณ เมื่อย้ายแล้วจะทำให้คุณมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโต มีเงินก้อนมารออยู่ สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้จากหลายทิศทาง มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวอังคารเป็นดาวการงานของคุณ การงานที่เคยขรุขระจะเปลี่ยนแปลงราบรื่นขึ้น มีโอกาสเปลี่ยนงาน คนที่ตกงานก็จะมีโอกาสได้งาน การงานจะ smooth คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น และชาวลัคนาราศีธนู ดาวอังคารเป็นความรักเกิดใหม่ ความรักสดใสของคุณ เมื่อย้ายไปเป็นเกษตร คนโสดสนิทจึงมีโอกาสมาก ที่คุณจะมีความรักเกิดใหม่ ความรักที่จะทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจ คนโสดจะได้สถานะแฟนแล้วค่ะ